สาวร้องถูกรางวัลที่ 1 ถึง 2 ครั้งติดกัน แต่ถูกแฟนขโมยไป วันที่ 6 มีนาคม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่า จากกรณีมีหญิงสาวไปร้องทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หมายเลข 798787 ประจำวันที่ 1 กันยายน 62 จำนวน 2 ใบ ได้รับเงินรางวัล 12 ล้านบาท ที่วางไว้ในบ้าน และได้หายไป ซึ่งผู้เสียหายสงสัยสามีกับคนในบ้าน ขณะที่ตำรวจเรียกสามีมาสอบ ก็อ้างว่าไม่เคยเห็นลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล และไม่ได้เอาไป ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นความคืบหน้าล่าสุด ทนายรณรงค์พร้อมด้วยนางสาวทิตาพรยานเรือง อายุ 37 ปี เดินทางมาที่สภ.คลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยนางสาวทิตาพรกล่าวยืนยันว่าตนถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบจริง นอกจากนี้ตนกำลังจะไปดูเอกสารของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 62 ซึ่งตนถูกรางวัลที่ 1 อีกงวด แต่ตนยังไม่ได้ไปผู้สื่อข่าวถามว่าได้คุยกับอดีตสามีหรือไม่ นางสาวทิตาพรกล่าวว่ายังไม่ได้คุย ตนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 2 ครั้งกัน งวดวันที่ 1 กันยายน 62 หมายเลข 798787 และวันที่ 1 พฤศจิกายน 62 หมายเลข 967375 โดยสลากรางวัลที่ 1 ได้หายทั้ง 2 ครั้ง สำหรับงวดที่ 2 น่าจะโดนสับเปลี่ยนสลาก ไปเอาของใหม่มาแทนที่วางไว้ และในครั้งของวันที่ 1 กันยายนนั้น ทราบว่าตำรวจได้ตรวจสอบแล้ว จะขอไปดูสลากที่ถูกรางวัล ซึ่งตนได้เขียนชื่อนามสกุล พร้อมเบอร์โทรไว้หลังสลากทั้ง 2 งวดด้านทนายรณรงค์กล่าวว่าเราพร้อมที่จะยืนยันว่าเราเซ็นชื่อไว้ในสลาก ซึ่งนางสาวทิตาพรกล่าวยืนยันอย่างมั่นใจในสลากที่ถูกรางวัลที่ 1 ว่าเพราะได้เซ็นชื่อไว้ เวลาที่เราสงสัยว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลหาย และมีคนเอาไปขึ้น และเรายืนยันว่าเราสลักหลังชื่อไว้ หากมีคนเอาไปขึ้นเงิน ชื่อก็มีขึ้นปรากฏ และมีลักษณะของการแก้ไขหรือลบทีนี้เราจะมาดูที่ร่องรอยของการแก้ไขและรอยลบหรือไม่ จากนั้นได้เข้าพบกับพันตำรวจโทวิเชียรเหมือนสุวรรณ รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.คลองหลวง พันตำรวจโทยศวัฒน์นิติรัตน์พัฒนคุณ สารวัตรสอบสวนสภ.คลองหลวง เพื่อติดตามการตรวจสอบคดีหวยรางวัลที่ 1 พันตำรวจโทวิเชียรกล่าวว่าลอตเตอรี่ครั้งวันที่ 1 กันยายน พนักงานสอบสวนได้ตรวจสอบไปยังกองสลากแล้วไม่พบถูกรางวัล และยังได้ตรวจสอบกับกองสลากซ้ำอีกครั้ง ถึงประเด็นใหม่ที่ระบุถูกรางวัลที่ 1 วันที่ 1 พฤศจิกายน 62 จึงยังไม่ครบถ้วนใน 2 ประเด็น สำหรับลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 หมายเลข 798787 ครั้งที่ 33 ชุดที่ C3 ถึง C4 ชุดที่แจ้งไว้ของเดือนกันยายน ส่วนของงวดเดือนพฤศจิกายนมาแจ้งทีหลัง โดยชุดที่อ้างว่าหมายเลข 798787 ครั้งที่ 33 ชุดที่ C3 ถึง C4 ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่ 1 กองสลากกินแบ่งรัฐบาลตอบกลับแล้ว ระบุว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มี คือกองสลากไม่ได้มีการพิมพ์ผลิตออกจำหน่าย ฉะนั้นเมื่อผู้เสียหายอ้างว่าได้เซ็นชื่อพร้อมเบอร์โทรไว้ พนักงานได้ย้ำให้ทางกองสลากดูให้ทั้งหมดว่ามีหรือไม่ ซึ่งพนักงานสอบสวนได้ให้ข้อมูลไปแล้ว หรือผู้เสียหายอาจลืมหรือจำผิดชุด จึงได้บอกให้เขาไล่ดูให้หมดทุกชุดที่มาขึ้นรางวัล และมีลายเซ็นชื่อให้หมด และดูให้ด้วยว่ามีการแก้ไขหรือลบหรือไม่ พันตำรวจโทวิเชียรกล่าวว่าลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัลที่ 1 ตามที่อ้าง ซึ่งทางกองสลากระบุว่าไม่มี แต่ทางตำรวจเราทำให้มากกว่านั้น โดยชุดที่อ้างเพื่อให้สิ้นกระแสความ จึงได้ทำหนังสือถึงกองสลาก ให้ตรวจสอบทุกชุดในงวดนั้นเลยให้ครบขบวนความ ส่วนลอตเตอรี่ครั้งเดือนพฤศจิกายนที่อ้างถูกรางวัลที่ 1 นั้น เป็นการมากล่าวแจ้งทีหลัง ซึ่งตำรวจจะได้ตรวจสอบกับกองสลากอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ